มาถึงแล้วครับ อำเภอบรรพตวิสัย จังหวัดนครสวรรค์ครับ ติดเขตชายแดนกับกำแพงเพชร ตอนนี้ก็จะถอยขึ้น จะถอยยังไงนอ ถึงจะตรงกลางคืนแต่คันนี้ล้อมันทำไมไม่เท่ากันข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็ก วันนั้นผมทำคลิปไปรับจ้างขน อยู่ไอ้เนี่ย ไปรับจ้าง ขนทำไมมันเต็มพอดีเต็มซุ้มพอดี นิวฮอลแลนด์ 6,600 ฟอร์ด เอวอ่อนครับเอวอ่อน ไม่มีล็อกพ่วงแน่นอน โอ้โหล้นน่ะ ล้นน่ะ มองไม่เห็นครับ ต้องเดินหน้าฉีกตรงๆก่อน เอาขยับรถเอา มองไม่เห็น <laughs> เอาถาดลงเลย ข้างนี้ยางใหญ่ข้างนั้นยางเล็ก โอ้โหควันอย่างกับหนังผี พอ
ได้ไปเลย
ฮะ พอมั่ง เอาลงเลย
ได้ปล่อยลงมาเลยปล่อยลงมาเลย
พอดี ถอยยัดเลย ข้างนี้ล่ะ ข้างนี้เป็นไงบ้าง โอ้ถอยตรงๆเลยลูกพี่ ถอยยัดเลย ถอยยัดเลย ตรงเลย เออมันไปด้านนี้เยอะเกินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว มันไปด้านนู้นเยอะเกินไป เออให้มันกลับมาด้านนี้หน่อย เออ เออโอ้ฝีมือ ฝีมือ เกือบตกอ่ะด้านเนี้ย ยัดขึ้นไปเลยยัดขึ้นไปเลย โอเคโอเคแล้ว
รถไหนขึ้นนี่ได้ไหมหรือยังไง ได้ฮะ
ฮะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ได้ไปหน่อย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 
ดันอีกหน่อย
มันอย่างนี้นะมันหักไปเลยหักให้ล้อไปนู้นน่ะ หักไปนู่นเลย ไป
พอ เดี๋ยววินเอา
ผมไม่ได้เอาผ่านขึ้นนะ
เดี๋ยวเอาตัวนั้นวินก่อนไว้ก่อน
เอาไหมเอา
กันไหลเดี๋ยวเอาตัวนั้นวินไว้ก่อน
อีกไหม ได้มันไม่ไหลหรอกไปได้ไปเลย
พอแล้ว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 
พอเอาผ่านลงไว้ผ่านลงไว้
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับ ฮะ อ๋อก็อ้อมไหมอ้อมไหมอ้อมไหม อ้อมเลยอ้อมเลยเออ
ถอยแล้วต้องวิ่งแล้ว เอาสวิงขึ้นไปแล้วก็
พอ ถอดเลยถอดเลย
เดี๋ยว
ผมดึงไว้แล้วนะ ข้างนี้ล้อใหญ่ข้างนั้นล้อเล็ก สภาพดีนะสัก 230,000 โอ้ เละไม่มีชิ้นดีเลย รถผมฝนตกตลอดทางครับ ที่หนองบัวตรงนี้อำเภอหนองบัวนะ หนองบัวชัยภูมิ หรือว่าหนองบัวไหน หนองบัวนั่นแหละ ไปหลงทางอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ ไปหลงทางอยู่ในกลางเมืองหาทางข้ามแม่น้ำปิงหรือเปล่า สะพานข้ามแม่น้ำอ่ะ หลงทางอยู่ตั้งนาน เครื่องอัดฟางตัวนี้ซื้อได้ราคาดีไหมทุกคน 230,000 บาท ค่ารถอีก10,000 กว่าบาท นะครับ อยากมาเช็คบ้างสายนี่ดู สายรัดอ่ะ เก่งคักอยู่เป็นเท่นก็ได้ พวกสายรัด โอ้ยปวดเดียว เดินทางมา ไกลมากว่างั้นเนาะจอดกินเขาเยี่ยมเพื่อนยังก่อน
อำเภอเมืองนี่
บอ อยู่ข้างทางรถไฟเลย อำเภอเมืองนครสวรรค์ อันนี้หนองบัวนี่ของอำเภอหนองบัวนี่ของนครสวรรค์เด้ อำเภอนี่ไหม อำเภอหนองบัวนะนครสวรรค์หรือเปล่าไม่แน่ใจ เราจะลุยไปอีกสักประมาณ40 กิโลเพื่อที่จะไปนอนอยู่ที่ อะไรนะอะไรนะฮะยาง เขาสิไปนอนอยู่ไหนก่อน เขาสิไปนอนพักอยู่ไหนก่อน
ไปก่อน
เขาสิไปนอนพักอยู่ไหนก่อน
บึง3,000
บึง3,000จะไปอีกสัก40 โลครับไป ขึ้น40 กิโลแค่นั้นเอง บึดเดียวบึดใจเดียว ไม่
กูได้รถไถกับนี้
อยู่
ก็รถไถลากฟาด
พระเจ้าปลูกข้าวโพดเอาไปขายมันสิได้เงินหลายปานใดเสี่ยงกับชีวิตเอ้านั่นรถไถคันหนึ่ง นั่นน่ะ เอา
นะครับเราลงเขาลูกนี้เราก็จะเข้าสู่จังหวัดเขตชัยภูมิ อำเภอภักดีชุมพล
มีคนไปปลูกข้าวโพดอยู่ที่สูงปานนั้นนะ ไม่ยี่ทำพากูไปถางอันต้นตีนพริก กับต้นสีตุน
แล้ว บ่แล้วจ้าเที่ยกันแม่นจะบอก
อันนี้ก่อน
แต่ว่าเปลี่ยนหมด
ถ้าเป็นเรื่องจะบอกนี่บ่แล้วจ้าเที่ย
ไม่ทำพากูไปถาง ต้นพริกกับต้นสีตุน เราจะว่าเปลี่ยนหมดจะว่า
เป็นยังไงโอ้ทุกฟังกันอ่ะโอ้ทุกฟังกันเป็นไง
แต่เป็นเด็กหน่อย
ถ้าแม่นเฮาเว้านี่โอ้ยจื้อจะก่อนเกิน
จำเลยคนนะ
ตำรวจคือว่าจับมาตรวจเยี่ยว
มาตัวเป็น สี่ขานี่ด้านตรวจนี่ด้านตรวจยาเสพติดมาพักดีชุมพล
แต่ว่า เมื่อกี้ผมลงตรวจเยี่ยวแต่ว่ามีหมามันสิบ่เหี่ยวหม่องได้จังได๋หมาอยู่ต่อหน้าด้านบัดนี้ <laughs> เยี่ยวแต่ขอวิจารณ์หน่อยนึงเด้อด้านหม่องนี้มองให้บังคับให้คนไปเหี่ยวแหม่ป๊าด
ทุกด้าน ทุกด้านไหนกินแบบนี้ทุกด้านเลยด้านตรวจเหี่ยว
บ่แม่นก็เอาน้ำสาดเนี่ยมันมีสายยางอยู่นะ
แล้วมาเลี้ยงข้าวเป็นปุ่นเต็มอยู่
คือไปแหบังคับเขาไปยืนเหี่ยวก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำสายยางมีอยู่คือบ่สาดดอกให้แหน่มันสิตายเลยนี่
สวัสดีเหี่ยวอ่ะ
จะเขาดมเหี่ยวผู้ใดเอา เหม็นเหี่ยว บอกหัวหน้าเพิ่นดีๆแล้วล่ะว่าหั่น ชัยภูมิ94ส่งถึงที่แล้วครับ โอ้เป็นการเดินทางที่ยาวมาก2 วัน 1 คืน กับระยะทางเกือบ1,000 โล มาถึงแล้ว แมสซี่ ซื้อได้ดีนะ200,000 กว่าบาท เอามาใส่จอนเดียครับ สภาพดี หายากสภาพเนี้ย เป็นรับประกันมาเนี่ยว่าใส่ได้
เราไป ซ้ำบ่ได้ให้หยังหรอกมาทำได้เลย
เนี่ยนี่เรียนแหละเบิ่งจากสภาพหรอ
เพราะกันจอดโดนมันเป็นในสภาพนี้แหละ แต่จอดโดนประมาณ รถจอดประมาณเต็มที่อะ2 เดือน
เนี่ย
ว่าย้อนเขาไอ้น้า2 เทื่อ 3 เทื่อนะ
น้ำท่วมเด้อเห็นว่าน้ำท่วมเขาที่ไปน้ำทางเห็นน้ำท่วมปะน้ำก็ท่วมมาแต่ว่าเนาะ
ฟันเขา ซุ้มแสง
โอเค บรรพตพิสัยมหาสารคามนาเชือก ถึงแล้ว ขอบคุณครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เตรียมเฮได้เลยนั่งวัวนม กลับมาถึงบ้านซอยจุ ต้มไก่เอาใจต้มไก่มาทำนี่บ่
หมอ
มึงกินอย่างมันจะเสียบแต่ยา สมเมยบ่นี่ต้มไก่หยาบ
2 วันเต็มๆ ถ้าข่อยเป็นเหตุเป็นรวยครับ
ต้มไก่หยาบ เรียนงาน20,000เหลือเงิน 2,000
ถ้าข่อยเป็นรวยครับ
อ่ะประชดชีวิตครับกินให้หมด
กลับไปเที่ยว
2,000นี่ ถือแต่ว่าไปเที่ยว มันไก่
ไป
สบายกับมีลูกแล้ว บ่ได้เสียเอาน้องเด้อมาเอายามมันแรงยามมันออกน้อง
ปัจจุบันกัดหูลูกฟ้องค่ะ